สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กำลังจะไปรับลูกชายนะครับ ที่ บ้านพ่อตานะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่ว่าครับว่าตอนนี้ที่บอกที่ทำคลิปไปบอกจะแขวนแขวนเกมใช่ไหม ทุกวันนี้ผมก็ยังมีการอัพคลิปเกมนะลงอยู่ก็คือ เกมเกี่ยวกับพวก stream นะคือ stream เกมผ่านมือถือผมเองเนี่ยคือมือถือที่อัดคลิปอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ มีแผนที่ซื้อ พี สี่ นะครับ แล้วก็ว่าจะมานั่งเล่น เกมเก่าๆนะครับ ให้จบเป็นภาคๆนะครับ เพราะว่า เอ่อเกมใหม่ๆเนี่ย ถ้าถามว่าเกมใหม่ๆดีไหมมันดีครับ แต่ผม ผมคงนั่งเล่นได้ไม่หมดอะนะ เพราะว่าเกมใหม่ๆมันก็จะอัปเดตมา สมมุติปีนี้ออก สักสามเกมสี่เกมหรือหกเกมเนี่ย คือเราจะใช้เวลาในชีวิตค่อนข้างเยอะเลยนะ เกมใหม่ๆ แล้วนี้เราก็ต้องมานั่งไอ้นั่นอีก ผมก็เลยว่า มีแพลนจะซื้อ พี สี่ นะครับ แล้วก็ จะเล่นอ่า พี สี่ จะมาอีกวันสองวันนี้เนาะ เป็น พี สี่ เครื่องแปลงนะครับ ผมซื้อเป็นเครื่องแปลงมานะ ก็คือเดี๋ยวแม่งจะบอกดราม่าอีกเรื่องเครื่องมืดนะ คือผมจะซื้อเครื่องแปลง เครื่องแปลงในที่นี้คือ จะเป็นแปลงที่เป็นสายมืดจริงๆนะครับ ก็คือผมจะนั่งเล่นที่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 จะเล่นนะ อ่า Uncharted นะครับ ทุกภาคประมาณสี่ภาคหรือห้าภาคครับ มีภาคเสริมอีกภาคหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอะนะ แล้วก็ The Last of Us นะครับ ก็คือทั้งหมดสองภาค ผมก็จะเล่นให้จบใน พี สี่ นะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้คือจะพยายามเล่นนะ แล้วก็ รอจังหวะที่เล่นอยู่ก็คือจะรอ Play Play สามมานะครับ Play สามมาก็คือมีแผนที่จะซื้อ Play สามอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเล่น อ่า God of War Ascension นะครับ แล้วผมก็จะไล่ God of War ใน พี เอส พี แล้วก็ Play สองนะครับ คือจะไล่ทีเดียวเลยทั้งหมดเลยนะครับ ที่ที่มีบนเครื่อง Play สามกับ Play สี่ ซึ่ง ถ้า Play สามกับ Play สี่ ที่พูดมาเนี่ย โอ้โห ก็เล่นจนหัวแตกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาในการเล่นกี่ชั่วโมงเนาะ คือถามว่าจริง อยู่ที่ผมเคยมี พี ซี Handheld นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนที่ปรับ พี ซี Handheld ที่แบบเก่งนะครับ ก็คือผมปรับเท่าที่เล่นนะครับ ตอนนี้ก็มีที่มีเข้ามาก็คือมี Nintendo Switch นะครับ ที่ผมใช้เองนะครับ ก็ วี สอง อันนี้ก็ว่าจะมานั่งเล่น อ่า เขาเรียกว่าอะไร Zelda นะครับ เล่น Zelda ให้จบทุกภาคนะครับ แล้วก็ แล้วก็เล่น Zelda ให้จบทุกภาคนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็มี Zelda ให้จบนะครับ แล้วก็ไล่เกมเก่าๆทั้งหมดขึ้นมาเล่นให้หมดเลยนะครับ ก็คือตอนนี้มีแผนที่จะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้เก็บเครื่องเกมคงเก็บไม่ไหวอะส่วนหนึ่งคือเก็บไม่ไหวไม่ใช่อะไรนะลูกผมก็กำลังจะโตด้วยนะฮะ กำลังโตด้วย แล้วก็เรื่องของสวิตช์สองก็คงไม่ได้ซื้อแหละ เพราะว่า ผมก็กำลังจะมีลูกคนที่สองนะครับ เลยประหยัดงบประมาณในการซื้อแผ่นแล้วก็ เอาเท่าที่เล่นนะครับ อันไหน stream ได้แล้วก็จะ stream ลงให้ดูนะครับ ว่าเราเล่นไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ อ่า โอเค แล้วก็จะทยอยเล่นวันละประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่คน จะไอ้นั่นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าเออเล่นเท่าที่ที่ที่เราเล่นพอ เพราะว่า ถ้าเล่นเยอะเกินไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะ เล่นเยอะเกินไปมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ เกมสมัยเนี้ยมันออกมาเรื่อยๆอะ ออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆในที่นี้คือยังไง คือออกมาแบบ ไม่รู้จะออกมายังไงเนาะ เราก็ไม่รู้เราจะพูดยังไง คือมันเยอะจริงๆนะเกมสมัยนี้ อ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ของส่วนตัวก่อนนะครับ ก็ ก็มีเรื่องที่จะพูดก็ประมาณนี้แหละ เออ ก็เรื่องเกมนะครับ ถามว่าแขวนนวมไหม แขวนนะครับ เครื่องรุ่นใหม่ๆก็อาจจะแขวนนะ แต่เรื่องรุ่นเก่าๆอาจจะมานั่งเล่น เพย์ สอง เพย์ สาม เพย์ สี่ แล้วก็สวิตช์นะ ประมาณนี้ โอเค สวัสดี